เฮียต้อยมี power ที่ตัวแรงสุดอ่ะ มันมีตัวไหนบ้างตัวแรงสุดเลยนะที่เฮียต้อยมีนะก็คือ ตัวนี้เลยฮะตัวหน้าเทาๆตัวเนี้ยจะเป็นรุ่นนะเป็นรุ่น NK 1,200นะจะเป็นรุ่นของมันนะเป็นรุ่นของเขา NK 1,200แต่ 2,000 วัตต์ 2,000 วัตต์เต็มนะไม่มีเกินไม่มีขาดแต่เป็นแบรนด์นากาชินะเป็นรุ่น NK 1,200แต่ว่า 2,000 วัตต์ 2,000 วัตต์เนี่ยก็จะขับ 18 ที่เฮียต้อยทำอยู่นะ18 โครงหล่อนะ18 โครงหล่อแม่เหล็ก220 1,200 วัตต์ของโครงหล่อนะแกได้ข้างละ4ข้างละ4ก็คือ8ใบนี่แหละที่เฮียต้อยทำอยู่นะ กับเพราะว่าตัวเนี้ยเพราะว่า 2,000 วัตต์ตัวเนี้ยเฮียต้อยทำอยู่ข้างละ4กับ8ดอก8ดอกนะแต่ถ้าลูกค้าจะไปใช้4ใบ4ใบข้างละ2ก็ได้นะก็ได้ก็อย่างต่ำที่ใช้อยู่ที่เฮียต้อยทำอยู่นะไออย่างตัวบนนี่ก็จะเป็นขับเสียงกลางฮะตัวบนขับเสียงกลางตัวบนนี่ก็จะเป็นรุ่น NK 165วิธีการต่อก็คือเป็นสายหัว XLR นะ หัว XLR นะเป็นสายหัว XLR ก็ใช้ได้ทั้งสองหัวเลยฮะลูกค้าอันนี้ก็เขาเรียกตัวเมียเสียบเข้าไปเลยนะ อันนี้จะเป็น ต่อเข้าปรี ต่อเข้าปรีบ้านนะปรีทั่วๆไปเนี่ยต่อเข้า sub pre เลยฮะเข้า sub เลยนะเข้า sub ที่เขียนว่า sub เนี่ย นะต่อเข้า sub เลยนี่ก็จะได้เป็นตู้ sub เบสแล้วนะเป็นตู้ sub เบสแล้วนะ ตอนนี้ก็คือตัวบนจะไปทำเสียงกลางฮะตัวบนไปทำเสียงกลาง ตัวบนก็ทำเสียงกลางนะลูกค้าเสียงกลางก็จะเป็นแจ็ค mono เสียงกลางทำเสียงกลางลูกค้าก็ต่อเข้าที่เข้าเสียงกลางตัวนี้เลยนะ เสียบให้ดังแก๊กเลยนะเสียบให้จมเลยนะให้จึ๊กเลยนะ ตอนนี้ก็จะได้เป็นสายสัญญาณละสายสัญญาณเข้า sub เข้าเบส เข้าเสียงกลางตอนนี้สายลำโพงถ้าลูกค้า4ใบเลยนะ4ใบ ข้างล่างเนี่ยก็จะมีจุก4จุกเลยข้างละ2เป็นรู speakon นะรู speakon นะ ด้านนี้ไป2ด้านซ้าย2ด้านขวา2ใบนะ อันนี้ก็เป็น4ใบเลยนะ4ใบถ้าลูกค้าทำ4คูณ4ลูกค้าก็ นะ4ใบ เป็น4ใบเลยนะ ก็ข้างละ2ใบนะตอนนี้ได้ข้างละ2ใบแล้วจะเป็นข้างตู้ซับได้ข้างละ2ใบก็เป็น4ใบถ้าลูกค้าจะทำเป็น8ใบ ลูกค้าก็เอาสาย ตู้เบสอะเอามาพ่วงกัน ทำเป็น8ใบนะตู้เบสเอามาพ่วงกันแล้วก็มาพ่วงกันก็ข้างละ4ก็จะเป็นข้างละ4นะ จะเป็นข้างละ4ก็เอาตู้เบสที่ลูกค้าจะทำเป็น8ใบอ่ะเอาไปพ่วงกันพ่วงถึงกันตัวบนก็ไปเข้าต่อเหมือนกันเลยนะเพราะว่าตัวบนเนี่ยไปเข้าเสียงกลางก็ต่อเหมือนกันเลยตัวขับเสียงกลางนะขับเสียงกลาง อันนี้ก็ขับเสียงกลางนะตัวนี้ก็จะไปขับเสียงกลางเดี๋ยวเฮียต้อยจะไปเสียบเสียงกลางให้ดูนะอันนี้ก็ไปขับเสียงกลางแล้วก็ปรับ sub ซ้ายฝาอันนี้เป็นเบสนะเอาไว้ที่ประมาณบ่ายโมงก็ได้นะประมาณเนี้ยแล้วก็อันนี้ sub ซ้ายฝาปรับความถี่ซ้ายฝานะก็ปรับแบบประมาณนี้ที่ต้อยปรับเนี่ยนะ ต้อยจะต่อเข้าตู้ลำโพง4x4 4x4 นะด้านซ้าย2นะอย่างเงี้ย ข้างหลังเพราะว่าจะเป็น4รูอยู่แล้วด้านละ2นะด้านละ2รูไหนก็ได้ลูกค้าเนี่ย เสียงกลางก็เข้าเสียงกลางเลยฮะลูกค้าเข้ากลางเลย แล้วลูกค้ามีสายพ่วงเนี่ยลูกค้าก็พ่วงไปฮะ ที่ข้างหลังตู้ลำโพงเนี่ยจะมีให้2รูฮะรูไหนก็ได้นะมันถึงกันมันลิงก์ถึงกันอยู่แล้ว รูล่างก็ได้รูบนก็ได้นะลูกค้าแต่ลูกค้าต้องระวังเรื่องริมเนี่ยนะเรื่องริมช่วงหลังนี้ลูกค้าก็ผิดเรื่อยเลยเรื่องริมใหญ่ริมเล็กกันนะริมใหญ่นะลูกค้าดูดีๆนะถ้าริมใหญ่ลูกค้าต้องเอาไว้ตรงร่องเหล็กขาวๆอะร่องบนนะลูกค้าต้องเสียบเข้าไปอย่างนี้เลยนะ ต้องเสียบเข้าไปสบายๆเลยแล้วก็หมุนให้ดังแก๊กนะบางทีถ้าลูกค้าไปสลับกันเนี่ยเวลาใส่แล้วมันออกไม่ได้ มาที่โรงงานหลายเจ้าเลยฮะมาให้งัดออกแล้วมันจะพังหัวมันจะพังเพราะว่าลูกค้าไปใส่สลับกัน ถ้าใส่สลับมันจะฝืนฮะถ้าลูกค้าใส่ไม่สลับมันจะใส่ง่ายอย่างเงี้ยแบบที่เฮียต้อยใส่อย่างเงี้ย หลวมๆอย่างเงี้ยนะ เนี่ยแล้วก็บิด แบบที่เฮียต้อยใส่อย่างเงี้ย เนี่ยใช่ไหมริมใหญ่ริมเล็กริมใหญ่เอาไว้ตรงร่องบวกร่องขาวๆเนี่ยร่องเหล็กนะ แบบที่เฮียต้อยใส่เนี่ยใส่หลวมๆถ้าลูกค้าใส่สลับเนี่ยมันจะฝืนมันใส่ไม่ได้มันจะฝืนเข้าไปฮะ ไม่ต้องอย่างนี้เลยนะ ถ้าลูกค้าไปทำจะไปทำ6x6 ตู้ซับเบส6ใบหรือว่า8ใบนะลูกค้าก็เอาตู้เนี่ยพ่วงกันเนี่ย เอาสายเนี่ย เอามาพ่วงกันอย่างเงี้ย สายเนี่ยไปพ่วงกันถ้าลูกค้าไปทำตู้เบสนะก็เอาตัวเนี้ยเอาตู้เบสเนี่ยพ่วงกันไปกลางก็เหมือนกันกลางก็พ่วงกันไปอย่างเงี้ยนะเนี่ย สายก็จะพ่วงกันไปทำ6x6 8x8 แต่เพราะว่าตัวนี้มัน 8x8 อยู่แล้วเป็นโครงหล่อ NK รุ่น 1,200 นะแต่ 2,000 วัตต์นะในเฮียต้อยเปิดฝาให้ลูกค้าดูว่า หม้อแปลงที่เฮียต้อยทำเองมันเป็นยังไงขนาดลูกค้าขนาดนะลูกค้าก็จะประมาณเนี้ย140 14 เซนนะ14 เซนความฟ้างนะขนาดหม้อแปลงฟ้างนะ14 เซน แล้วก็ ความยาวก็อยู่ที่ 18 เซนนะ180 18 เซน ความสูงก็ ความสูงอยู่ที่8เซนนะประมาณนะความสูงที่8เซน ที่ power ตัว 2,000 วัตต์ รุ่น NK 1200 ของแบรนด์นากาชินะที่เฮียต้อยทำอยู่8ใบโครงหล่อนะโครงหล่อแบรนด์นากาชิแม่เหล็ก220เป็นโครงหล่อนะ 1,200 วัตต์ 1,200 วัตต์กระดาษแข็งนะ18นิ้ว ตัวนี้เลยฮะที่เฮียต้อยทำอยู่นะ สบายๆเลยฮะราคาก็อยู่ที่ 19,990 ฮะลูกค้าก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางนะลูกค้า 19,990 ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทาง
เนี่ย19,900
ราคาเมื่อกี้เฮียพูดผิดไป 19,900 นะ 19,900 ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันฟรีค่าขนส่งเก็บปลายทางนะลูกค้า ก็ขับได้8ใบนะลูกค้าขับได้8ใบข้างละ4โครงหล่อนะโครงหล่อแม่เหล็ก200แม่เหล็ก220 1,200 วัตต์ แม่เหล็ก220 1,200 วัตต์นะเป็นโครงหล่อนะลูกค้ารับประกันให้1ปีเลยฮะลูกค้าฝากซ่อมฟรี1ปีนะ ฝากซ่อมเลยถ้ามีปัญหาอะไรก็ฝากซ่อมกับซ่อมไม่นานฮะซ่อมไม่นาน